สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำช่วงเย็นยำค่ำมืดนะครับของวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ซึ่งจากในภาพนี้นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่า เช่นเคยครับบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน นะครับถูกปกคลุมด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งหย่อมนี้นะครับถ้าหากว่าให้เราทำความเข้าใจ เผื่อว่าพ่อแม่พี่น้องบางท่านเนี่ยเพิ่งเข้ามาดูคลิปวิดีโอของแอดมินเป็นคลิปแรกนะครับอาจจะสงสัยว่าหย่อมนี้มาได้อย่างไร หย่อมนี้นะครับก็คือเศษซากหรือว่าเศษเสี้ยว อดีตการของเจ้า พายุดานัทที่ได้อ่อนกำลังลง กลายเป็นพายุดีเปรสชันกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและกลายเป็นหย่อม ธรรมดาธรรมดานะครับ ซึ่งก็ได้เคลื่อนตัวมาจากทางเวียดนามตอนบนนะครับและขณะนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราดูจากพื้นกระแสของลมบนชั้นยอดเมฆเนี่ยนะครับจากภาพถ่าย ของโมเดลท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันได้เข้าประเทศไทยช่วงเย็นย่ำวันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งขณะเวลา ที่เรากำลังดูกันอยู่นี้ก็คือในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หรือก็คือประมาณช่วง ห้าโมงเย็น ของวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม แล้วก็ตรงจุดหรือว่าแกนกลางใกล้กับตาของเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้นะครับจุดใกล้เคียงเนี่ยก็อยู่แถวบริเวณทางจังหวัดหนองคาย นะครับ ซึ่งจะมีลักษณะของกระแสลม ที่หมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกานะครับนี่คือการยกตัว ของมวลความชื้นหรือว่ากลุ่มเมฆได้ค่อนข้างดี ฉะนั้นในพื้นที่ประเทศไทยวันนี้โดยเฉพาะทางประเทศไทยตอนบน นะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะครับภาคกลางภาคตะวันออกหรือแม้แต่กระทั่งทางภาคใต้ตอนบน และรวมถึงเพื่อนบ้านเราอย่างเช่นทางประเทศลาว นะครับก็มีฟ้าครึ้มก็ไม่ใช่เรื่องแปลกมีฝนตกแช่และก็ลักษณะตกนานด้วยนะครับบางพื้นที่ก็ตกตกจุดๆมาตั้งแต่เมื่อวานเย็นเมื่อวานนี้ ซึ่งแนวโน้มก็ยังเป็นแบบนี้อีกหลายวัน นะครับเพราะว่าหย่อมนี้มาจากทางเวียดนามตอนบนแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวผ่านประเทศไทยตามแนวร่องมรสุมพัดผ่าน ขณะนี้นะครับแนวร่องมรสุมก็พัดผ่านทางประเทศเมียนมา แล้วก็รวมถึงทางประเทศไทยทางตอนบนอย่างเช่นทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ทางประเทศลาวนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะพัดผ่านตามแนวร่องมรสุมแล้วก็จะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆคาดการณ์ว่าในช่วงประมาณช่วง ดึกๆนะครับไปหาช่วงเช้ามืด ของเช้ามืดของวันต่อไปเนี่ยนะครับวันเสาร์ที่สิบสองกรกฎาคมเนี่ยประมาณช่วงตี ตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ยนะครับก็จะไปปกคลุมอยู่แถวทางช่วงภาคกลางตอนบนภาคเหนือช่วงทางตอนล่างๆต่อไป จะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับ ก็จะส่งผลทำให้เส้นทางของฝนก็จะมีการเปลี่ยนแปลง พื้นที่ใดที่ไม่ค่อยมีฝนตกก็จะกลับมามีฝนตกอย่างเช่นบริเวณทางภาคกลางตอนล่างตามโซนกรุงเทพปริมณฑล นนทบุรีนครปฐมนะครับแถวทางสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงคราม ราชบุรีในช่วงนี้ที่ฝนค่อนข้างน้อย ฝนก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีฝนตกหนักแล้วก็ตกแช่ในบางแห่งบริเวณทางภาคตะวันออกแล้วก็รวมไปถึงบริเวณทางช่วงภาคอีสานตอนล่างนะครับอย่างเช่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษและก็ทางอุบลราชธานีรวมไปถึงจังหวัดขอนแก่นทางตอนล่างมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรและอำนาจเจริญ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดกันครับท่านผู้ชมอัปเดตข้อมูลนะครับจากกรมอุตุนะครับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นระหว่างช่วงวันที่ สิบเอ็ด นะครับถึงช่วงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็คาดการณ์ บริเวณทางช่วงประเทศไทยนะครับจะมีฝนเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งโดยเฉพาะทางช่วงภาคเหนือบริเวณทางจังหวัด เชียงราย จังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดแพร่ จังบริเวณทางช่วงภาคอีสานตอนบนนะครับเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทยแล้วก็ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่ปกคลุมบริเวณทางเวียดนามตอนบน จะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมในขณะที่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุม ทางฝั่งทะเลอันดามันในประเทศไทยแล้วก็ทางฝั่งอ่าวไทยด้วยกำลังที่แรงขึ้น ทำให้ภาคใต้ฝั่งอันดามันและทางภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้น และก็มีฝนตกหนักในบางแห่งคลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นนะครับอันนี้เป็นการเตือนนะครับโปสเตอร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากในภาพเนี่ยนะครับ ตรงนี้คืออ่าเป็นกระแสของ ลมทิศทางมรสุมนั่นเอง จะเป็นมรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้นะครับส่วนกระแสของลมบนจะเป็นลักษณะนี้หมุนนะครับลักษณะทวนเข็ม นาฬิกานะครับ แล้วก็จะเน้นพื้นที่ที่เป็นสีแดงเนี่ยคือบริเวณทางภาคเหนือกับทางช่วงภาคตะวันออกแล้วก็มีประปรายเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับฝนตกหนักปานกลางนะครับ ก็ยังคงต้องติดตามเฝ้าระมัดระวังกันต่อเนื่องข้อควรระมัดระวังนะครับให้ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนที่ตกหนักถึงหนักมากเนี่ยอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงเส้นทางการเดินเรือโดยเฉพาะในพื้นที่บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ในขณะดังกล่าวนะครับในขณะที่กำลังเดินเรือกันด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณทางภาคเหนือกับทางอีสานตอนบนภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอันดามันก็คือด้านรับมรสุมนั่นเอง นะครับน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากฝนฟ้าคะนอง นะครับเดินเรือนะครับแล้วก็เรือเล็กเนี่ยควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะครับเนี่ยนะครับสำหรับคลื่นลมทะเลบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยทางทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนทางอ่าวไทยทางตอนบน มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือนะครับบริเวณทางทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ จากนั้นถ้าเรามาดูพยากรณ์อากาศหลายภาคภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลกและทางจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะครับบริเวณทางจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนม จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมุกดาหารจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยโสธรจังหวัดอำนาจเจริญและทางจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นทางช่วงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีและทางจังหวัดราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดจันทบุรีและทางช่วงจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดอาชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดยะลาและทางจังหวัดนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ทางฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ในส่วนของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นนะครับ แอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูภาพถ่ายฝนสดจากดาวเทียมของโมเดลนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากในภาพรวมเนี่ย ฝนกระจายตัวแล้วก็ตกแช่กันมานะครับ ก็ถ้าหากให้เราพูดนะก็คือตั้งแต่เมื่อวานเย็นนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราดูจากในภาพรวมเนี่ยก็คือเป็นไงครับ ยังลักษณะเขาคือหมุนนั่นเอง หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือทางช่วงภาคเหนือเนี่ยจะมา ทางถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านแถวจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านเนี่ยนะครับ ก็จะมาจากทางนี้ครับ จากทางด้านตะวันออกค่อนๆไปทางเชียงเหนือซะเยอะ แต่ถ้าเป็นจากทางด้านภาคเหนือด้านรับมรสุมเนี่ยก็คือแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนจังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชรเนี่ย จะเป็นมาจากทางตะวันตกค่อนข้างไปทางเชียงเหนือนะครับ แล้วตอนส่วนในบริเวณทางภาคกลางเนี่ยในวันนี้ในช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้ จะมาจากทางด้านตะวันตกนะครับค่อนๆไปทางเฉียงใต้ ถ้าเกิดว่าเป็นทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน หรือว่าอีสานบนนะครับ จะมาจากทางตะวันตกเฉียงใต้เช่นเดียวกันนะครับ จะม้วนอย่างนี้ ส่วนทางฝั่งลาวจะมาจากทางตะวันออกค่อนๆไปทางเฉียงใต้อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่เกิดขึ้น เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มฝนกันเลยนะครับ วันนี้ก็ถ้าหากว่าเราดูในจากภาพรวมฝนที่ตกหนักในวันนี้ จะเน้นทางช่วงด้านรับมรสุมก็คือทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก แถวทางช่วงระนองพังงาแล้วก็ภูเก็ตนะครับ ค่อนข้างเจอฝนตกหนัก แล้วก็ ทางภาคกลางด้านตะวันตกนะครับ แล้วก็ภาคเหนือ ก็คือแถวทางจังหวัดตากทางช่วงตอนล่างๆนะครับ แล้วก็แถวทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ทางตอนบน เดี๋ยวก็มาดูฝนป่าปลายนะครับก็ตกกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมไปวันนี้นะครับ แถวตั้งแต่ท่าขี้เหล็กเนี่ยฝนก็เริ่มเข้ามาท่าขี้เหล็กแล้วก็ทางช่วงถ้ำสันติสุขก็เต็มตัวนะครับแต่เน้นย้ำนะครับยังไม่ใช่ฝนชุดใหญ่อะไรนะครับเป็นฝนเป็นฝนอ่าอ่อนๆน้อยๆนะครับแล้วก็ตกกระจายกระจายเท่านั้น ทางเชียงแสนนะครับทางแม่อีบ แล้วก็แถวทาง ศรีดอนชัยนะครับแถวทางกาแลพญาเมงลายนะครับทางยางหอม แล้วก็ทางล่มฝาทองนะครับ มาทางช่วงภูซางแถวทางเทิงใกล้ถึงใกล้ถึงทางเทิงแล้วนะครับแล้วก็ทางช่วงจามไห่หมู่บ้านป่าแดด ทางหัวขั้วนะครับทางห้วยสายขาว ทางดอนตันนะครับมาทางช่วงห้วยบง แล้วก็จังหวัดพะเยานะครับเข้าจังหวัดพะเยาก็มี ฝนตกหนักจากชากอยู่นะครับทางบ้านบัว ทางบ้านถ้ำแล้วก็ปงห้วยสิงห์นะครับแถวทางใหม่น้ำเงินสิบสองพัฒนา บ้านยอดนะครับแล้วก็มีสองแควป่าปลายเล็กน้อยสันเจริญนะครับทางศพขุน ทางท่าวังผานะครับแล้วก็ทางปัวจังหวัดน่านผาเวียงดอนมูลนะครับทางเชียงกลางทางบ่อเกลือนะครับแล้วก็ทางศพมาง ทางบ้านก่อนะครับทางแม่จริมแล้วก็ทางน้ำตวงทางคอวังนะครับเทศบาลเมืองน่านนะครับตัวอำเภอเมืองทางเวียงสา แล้วก็ทางยับหัวนานะครับก็มีฝนปลาปลายเป็นช่วงๆไปนะครับทางช่วงแม่เต้น จากนั้นนะครับแล้วก็มีแถวทางช่วงปางอ้ายนะครับแล้วก็วังเหนือเล็กน้อยนะครับเป็นฝนชากๆแล้วก็ ทางช่วงแม่จันก็มีบ้างนะครับเล็กน้อยชากๆไปนะครับทางอ่าแม่จัน ทางรวมมิตรนะครับแล้วก็ทางกกน้อย ทางอายิโกะนะครับทางชัยปราการแล้วก็มีเฉียวๆแถวทางอรุโนไทย นะครับ แล้วก็ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนทางตอนล่างๆนะครับก็มีแถวทาง มีเฉียวๆแถวทางห้วยทรายแถวทางขุนยวมลงมานะครับขุนยวมแล้วก็มีป่าปลายแถวไทยฝั่งไทยเมียนมาครับแล้วก็แถวทางบ้านแม่แพะแถวทางแม่ละน้อยเนี่ยนะครับก็มีอยู่แล้วก็แม่อมลาน ทางช่วงแม่วางแล้วก็มีเป็นครึ้มๆเป็นครึ้มๆแล้วก็ตกปล่อยๆพอดินได้ลายๆนะครับตกไม่เปียกอ่ะท่านผู้ชมนะครับแถวทางเสมิงอ่าบ้านดงหางดงนะครับแถวทางป่าจูแม่วางจังหวัดลำพูนดอนหลวงนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับฟ้าครึ้มส่วนใหญ่นะครับแถวบริเวณยอดดอยนะครับ แล้วก็แถวทางเวียงหนองล่องนะครับทางอ่าบ้านสวนหลวง แล้วก็แถวทางโป่งแม่รอบนะครับ สำหรับทางช่วงทางรอยต่อระหว่างติดไทยกับเมียนมาแถวบริเวณทาง อมก๋อยนะครับก็แถวทางเลโคก็มีกระจัดกระจายนะครับกระจัดกระจายไป เป็นช่วงๆนะครับไม่ใช่กลุ่มใหญ่ ไม่ใช่เป็นฝนลักษณะแบบว่าตูตกแบบปูพรมเป็นฝนตกกระจายกระจายแล้วก็จุดเล็กๆเป็นจุดอ่อนๆด้วยนะครับท่านผู้ชม ฟ้าครึ้มซะส่วนใหญ่ครับท่าสองยาง ไม่เหมือนทางฝั่งประเทศเมียนมานะครับแถวทางอ่า เนี่ยนะครับเมาะลำเลิงเนี่ย ฝั่งฝั่งประเทศพม่าเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างตกหนักนะครับแถวทางประเทศพม่าเนี่ย เนี่ยนะครับ แล้วก็ทางช่วงจังหวัดตากทางตอนล่างๆแถวพบพระนะพบพระก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับ ทางช่วงแม่สอดก็มีเฉียวๆแม่กาสานะครับ แล้วก็ทางช่วงห้วยเหลืองนาโบดนะครับก็มีบ้างปะปายทางแม่กลองน้อย มาบริเวณแถวทางอุ้มผางนะครับก็ค่อนข้างตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับแถวทางช่วงอุ้มผางนะครับ จังหวัดตากทางช่วงตอนล่างๆนะครับ แล้วก็ทางช่วงคลองลานทางปางมาค่าลานหมาใน นะครับทางอาลานสักทางบ้านไร่นะครับแล้วก็ช่วงภาคกลางตอนบนนครสวรรค์เดี๋ยวเราเข้ามาไล่ทางภาคกลาง ตอนนี้เราไล่ทางภาคช่วงภาคเหนืออยู่นะครับ แล้วก็ทางช่วงจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็เป็นเป็นกลุ่มฝนบางๆนะครับจังหวัดสุโขทัยแถวทางศรีสำโรงทางหนองเสาเถียนกงไกรลาดนะครับกงไกรลาดท่างามแล้วก็จังหวัด พิษณุโลกก็ยังคงตกหนักตกแช่อยู่นะครับพิษณุโลกวังทอง ทางทุ่งเอี้ยงปักยางนะครับทางอ่าใหม่ชัยเจริญแล้วก็ทางโคกใหญ่นะครับ เป็นกลุ่มฝนที่มาจากทางช่วงชาตรการนะครับ แล้วก็มีป่าปลายแถวทางช่วงนครไทย ไปทางห้วยน้ำไซนะครับแล้วก็ทางแก่งว่าทางทุ่งเอี้ยงต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาดูต่อนะครับทางช่วง อ่ารอยต่อก็คือทางช่วงจังหวัดแถวเพชรบูรณ์นะครับแถวอำเภอลมสักอำเภอลมเก่าทางเหล่าย่าก็มีป่าปลายทางบุ้งขาใต้ แล้วก็ทางช่วงน้ำพุนะครับ นะครับมีแถวทางอำเภอลมเก่าเนี่ยเล็กน้อยนะครับเป็นเป็นฝนเล็กน้อย แล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้นะครับค่อนข้างแปรปรวนทิศทางของลมต้องอธิบายว่าค่อนข้างแปรปรวนเพราะว่ามาจากหลากหลายทิศทางนะครับตอนบนก็มาทิศทางหนึ่งทางด้านตะวันออกก็ทิศทางหนึ่งทางด้านตะวันตกก็ทิศทางหนึ่งนะครับทางช่วงอีสานล่างก็ทิศทางหนึ่งนะครับมาไม่เหมือนกันนะครับภาคเดียวกันแต่ทิศทางลมนี่คนละคนละสายเลยท่านผู้ชมนะครับค่อนข้างแปรปรวนอยู่กลุ่มฝนในวันนี้นะครับ ก็มีมีประปรายนะครับแถวทางช่วงจังหวัดหนองคาย เล็กน้อยบ้างนะครับแล้วก็ลักษณะเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะครับก็คือแช่ทั้งวันยังคงต้องทำใจอีกประมาณ สองถึงสาม วัน นะครับกลุ่มฝนจะคงอยู่แบบนี้นะครับก็ตากผ้าไม่พอเปียกอะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวตากเดี๋ยวต้องเก็บเดี๋ยวตากเดี๋ยวเก็บนะครับแถวทางอาสร้างคอมนะครับ สร้างคอมคำบอนทางบ้านทุ่งนะครับแถวทางบ้านเชียง ก็มีฝนอยู่นะครับแถวทางอาชัยพร ทางอาท่าสิริขันธ์นะครับก็มีประปายคำสมบูรณ์ก็เป็นเป็นครึ้มๆนะครับทางไผ่ล้อม ทางคำนกกกพลงามนะเป็นครึ้มๆแถวทางอำเภอวานรนิวาสขั้วสวงนาคำนะครับแล้วก็ทางกุสุมาน ทางกรุงศรีนะครับทางสามัคคีทางนาว่านาดีนะครับ ก็เป็นครึ้มๆนะครับเป็นครึ้มๆจังหวัดสกลนคร นะครับในช่วงเย็นย่ำของวันนี้นะครับ แล้วก็ทางช่วงตอนกลางๆอีสานทางตอนกลางๆ ก็ถ้าหากว่าเราไล่มาตั้งแต่ทางขอนแก่น ขอนแก่นทางหนองว่านะครับทางบ้านทัน ทางยางตลาดทางคำมายางนะครับคำมายาง ทางกรมราสายทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ทางช่วงบ้านโจจังหารทางอ่า บ้านเชียงใหม่นะครับแถวทางใกล้ๆกับโพชัย ทางกุดคลองนะครับก็มีโปรยปลายทางโพนทองทางโนนลาดนะครับทางชมสะอาดคำโพนสูง นะครับแล้วก็ทางบ้านแดง ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารทางดอนม่วยนะครับแถวทางแล้วก็มีมีป่าปลายเล็กน้อยทางนิคมคำสร้อยนะครับชักชากเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับชักชากไปแล้วก็ไปทางอานาสีนวลต่อไปนะครับแล้วก็ไปเข้าทางฝั่งลาวนะครับต่อไป ข้ามแม่น้ำโขงเข้าไปฝั่งลาวนะครับ แล้วก็ทางช่วงตอนล่างครับทางช่วงตอนล่างแถว แถวบึงบูรนะครับก็มีบึงบูรโพศรีสุวรรณ ทางเมืองจันทร์ห้วยทับทันบ้านบอนนะครับแถวทางป่าติ้วยางชุมน้อยนะครับใกล้ๆกับทางศรีสะเกษแล้วก็ทางหัวงัวแถวทางอำเภออาวุธนะครับ ก็มีประปายแล้วก็ แถวทางอ่ามีเชี่ยวๆแถวทางกาบเชิงนะครับเล็กน้อยนะครับพี่น้องกาบเชิงก็ลุ้นจะตกไม่ตกนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ขาดแคลนน้ำอยู่นะครับ ก็มีเชี่ยวๆนะครับยังยังไม่หนักเท่าไหร่แล้วก็ไปทางสังขะ แล้วก็ไปทางบ้านขนุนภูสิงห์นะครับคูขันไผ่บึงคุณหารนะครับแล้วก็ทางศรีรัตนกันทรลักษณ์ ต่อไปนะครับแล้วก็ทางอาณาจันหลวย นะครับ เดชอุดมก็มีบ้างนะครับเดชอุดมมีเฉียวๆอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ในช่วงเย็นย่ำนะครับทางโคราชกับทางบุรีรัมย์ ยังยังไม่เห็นชุดใหญ่มานะครับยังไม่เห็นชุดใหญ่ ทางนครราชสีมาบุรีรัมย์แล้วก็ทางสุรินทร์ตอนบนยังไม่เห็นนะครับ แต่คาดว่า คาดว่าในช่วงดึกๆคืนนี้ทางโคราชบุรีรัมย์ ทางสุรินทร์เนี่ยน่าจะตกหนักนะครับเพราะว่า จากการที่อาเหนี่ยวนำแล้วก็ทำให้มรสุมเนี่ยคืนนี้จะมีกำลังค่อนข้างแรง นะครับเตรียมตัวรับมือนะครับพรุ่งอ่าคืนนี้แล้วก็ในช่วงเช้ามืด นะครับของวันเสาร์ที่อ่าสิบ สิบสองวันเสาร์ที่สิบสองกรกฎาคมนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางใครที่จะออกไปกรีดยางคืนนี้นะครับทางช่วงโคราชบุรีรัมย์แถวทางสุรินทร์เนี่ย ทำใจไว้สักนิดหนึ่งนะครับเตรียมน้ำกรดกันไว้ให้พร้อมนะครับ นะครับคืนนี้ก็น่าจะหนักอยู่หลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ทางช่วงภาคกลางทางภาคตะวันออกก็มีเป็นช่วงๆไป เดี๋ยวเรามาดูทางช่วงภาคตะวันออกกันก่อนนะครับ ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับกลุ่มฝนในช่วงนี้ก็ยังบางๆตัวอยู่ยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับก็ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนนี้นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มฝนที่มาทิศทางเดียวกับทางช่วงภาคอีสานตอนล่างโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ นะครับจะเป็นกลุ่มฝนที่มาจากทางตะวันตกเฉียงใต้ นะครับจะผ่านทางภาคตะวันออกก่อนนะครับ ก็เตรียมตัวรับมือครับแถวทางพัทยาไม่น่ารอดพัทยาปลวกแดงสัตหีบระยองแกลงชุมแสงครับชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับไม่น่ารอดแต่ถ้าหากว่าเราดูจากในภาพนี้ นะครับในช่วงเย็นย่ำเนี่ยทางสอยดาวมีฝนตกแช่ทางโป่งน้ำร้อน แล้วก็ใกล้ๆกับทองตะเกาคลองพูนะครับทางโป่งน้ำร้อนเนี่ยก็มีป่าปลายเป็นช่วงๆไปทางห้วยสะท้อนคุ้งวิมานท่าใหม่จันทบุรีแหลมสิงห์คุ้งเขานะครับแล้วก็ทางหนองบอนหนองสลุด นะครับก็มีฝนตกแช่ ตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำของวันนี้แล้วนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับเน้นย้ำตกหนักแน่นอนนะครับหลายพื้นที่ ของทางภาคตะวันออก สำหรับทางช่วงภาคกลางนะครับภาคกลาง ภาคกลางตอนล่างตามโซนแถวราชบุรีนครปฐมทางสุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยานะครับแถวทาง สมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับทางนนทบุรีเนี่ย เตรียมตัวถ้าเกิดว่าใครต้องการฝนจริงๆนะครับต้องต้องรอประมาณพรุ่งนี้บ่ายๆเย็นๆฝนถึงจะเริ่มเข้านะครับก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับก็เตรียมตัวไว้ สำหรับในช่วงเย็นย่ำวันนี้ค่อนข้างน้อยทางภาคกลางตอนโซนแถวเนี้ยภาคกลางตอนล่างอ่ะกรุงเทพแล้วก็โซนปริมณฑลเนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่นะครับจะยังคงเน้นแถวทางตอนบนแต่ก็ไม่ใช่ฝนตกหนักเป็นฝนตกพอรำคาญ แถวทางช่วงนครสวรรค์นะครับนครสวรรค์ทางจังหวัดอุทัยธานีไผ่สาลีทางตะเคอทางเขาดินทางห้วยบงทางหนองโพเนินมะกอกทางตากฟ้าหนองสีนวลเนี่ยนะครับยางโทนแถวทางบ้านคลองทางสะโบทางกุดขามทางโคกสำโรงนาทางบ้านมิทางสะตาแววทางอินบุรีทางอำเภอสังขบุรีทางวัดสิงห์ทางจังหวัดชัยนาท นะครับทางทับทันเนี่ยทางทุ่งนาทางเมืองกาลุงเนี่ยนะครับ ทางหนองยะไซเนี่ยแล้วก็ทางอ่าศรีประจัน แล้วก็อาจจะมีครึมๆบ้างทางอ่างทองนะครับเน้นย้ำกระจายกระจายไม่ใช่ฝนตกหนักแต่อย่างใดนะครับตกพอรำคาญ แล้วก็สำหรับทางช่วงภาคใต้นะครับภาคใต้ก็มีตกเป็นจุดเป็นหย่อมตกกระจายตัวเป็นช่วงๆไปนะครับ ฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับแถวทางอ่าโป่งกระทิงกลางบ้านคาหินสี นะครับแล้วก็ใกล้ถึงทางช่วงคีรีวงศ์แล้วนะครับ ก็เตรียมตัวรับมือแล้วก็ทางช่วง อ่าพุเข็มนะครับ แล้วก็ทางหนองปืนแตกนะครับก็มีป่าปลายบ้างใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ทางฝั่ง ทางฝั่งพี่น้องอ่าไทยเมียนมานะครับ ก็ฝนค่อนข้างเยอะแล้วก็ทางช่วงอ่า ทางช่วงแถวทางยางชุมน้อยนะครับใกล้ๆกับทางกุยบุรีแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวไปทางช่วงสามร้อยยอดนะครับ ก็เตรียมตัวรับมือนะครับเป็นกลุ่มฝนก็ยังไม่ไม่ถือว่าตกหนักนะครับแต่ก็พอสมควรอยู่ครับ แล้วก็แถวทางช่วงบางสะพานใหญ่บางสะพานน้อย ก็ตกหนักกันเป็นช่วงๆไปนะครับทาง ชัยราชทางบาอาทางน้ำพุนะครับทาง หมู่บ้านฟิชชิ่งนะครับแล้วก็ทางหมับอมฤตทางบางจาก นะครับก็มีฝนค่อนข้างหนักอยู่นะครับก็คือทางโซน จังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดชุมพร ทางดอนสวานะครับค่อนข้างตกหนักนะครับแล้วก็ตกลักษณะกระจายตัว ทางท่าชนะนะครับทางคูระบุรีมาทางตะกัวป่านะครับ ทางตะกัวป่าทางจังหวัดระนองช่วงทางตอนล่างๆนี่ก็ค่อนข้างหนัก ระนองทางตอนล่างๆนะครับเข้าทางช่วงพังงา ตะกัวป่านะครับ ทางกระโปงเนี่ยก็ตกหนักนะครับ ตกหนักแล้วก็ทางช่วงจังหวัดภูเก็ตนะครับก็เริ่ม ชุดใหญ่เริ่มเข้าแล้วนะครับแล้วก็มีปะปลายทางจังหวัดกระบี่ในบางจุด นะครับแถวทางช่วงเขาดั้ง แล้วก็ทางช่วงนาสารทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเตรียมตัวรับมือทางแม่โมกนะครับแล้วก็ทางควนยูง บ้านควนยูงเข้าแล้วนะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศกันเป็นประจำที่ข้างใต้คลิปวิดีโอของแอดมินกันทุกผู้ทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง ทางช่วงภาคตะวันออกภาคอีสานภาคใต้นะครับก็อย่าลืมเข้ามารายงานพูดคุยแลกเปลี่ยนสภาพอากาศกันที่ข้างใต้คลิปวิดีโอของแอดมินกันได้ทุกผู้ทุกคนนะครับขอขอบคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับ แล้วก็คุมฝนเข้าทางคีรีรอบนะครับก็ตกหนักอยู่นะครับ ทางช่วงอินทนิน ทางนาสารนะครับแล้วก็ ทางช่วงปากพนังนะครับแถวทางเกาะทัง แล้วก็ทางหนองหนอนนะครับก็มีมีป่าปลายบ้างใกล้ๆแล้วก็ทางทุ่งสงทางหนองปิงนะครับแล้วก็ทางปากแพรก ก็มีฝนอยู่นะครับทางหนองบัว แล้วก็ป่าปลายทางช่วงจังหวัดตรังนะครับทางทุ่งส้มปอยทางอ่าทุ่งนา นะครับแล้วก็คลองเต็งนะครับ ส่วนทางตอนล่างวันนี้นะครับถ้าหากว่าเราดูเนี่ยไล่มาตั้งแต่จังหวัดสตูลหาดใหญ่สงขลาลงมาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับไม่มีนะครับประมาณห้าจังหวัดไม่ไม่มีฝนนะครับก็คือสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสแทบไม่มีเลยนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้นะครับเพราะว่า มันมีในส่วนของลิ่มของความกดอากาศสูงในช่วงนี้ ที่มันดันขึ้นมาด้วยนะครับจึงทำให้ฝนเกิด เกิดขึ้นไม่ได้นะครับไม่อนุญาตให้เกิดขึ้นทางในส่วนของภาคใต้ทางตอนล่างประมาณห้าจังหวัดนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปกองกันอยู่ทางภาคใต้ตอนบนถึงทางตอนกลาง แล้วก็ทางประเทศไทยตอนบนนะครับมีความกดอากาศต่ำ หรือว่าเศษเสี้ยวนะครับแต่ดั้งแต่เดิมของพายุไต้ฝุ่นดาดานัทนะครับที่เคลื่อนตัวมา นะครับเป็นเศษเสี้ยวขนาดนี้ก็เป็นความกดอากาศต่ำ ธรรมดาธรรมดานะครับเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมมานะครับแล้วก็เข้าไทยแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับจึงเป็นปัจจัยและก็สาเหตุที่ทำให้มีฟ้าครึ้มเป็นส่วนใหญ่ ทั่วประเทศไทยทางตอนบนแล้วก็มีฝนตกแช่อยู่ หลายพื้นที่นั่นเองนะครับเอาละครับท่านผู้ชมสำหรับในคลิปนี้ก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับก็ฝากคนละหนึ่งกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลยทั้งหมดสำหรับการอัปเดตในคลิปนี้กับผมแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ